พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับทรัพย์มรดกนะครับผมว่าคู่สมรสนะครับผมมีสิทธิในกองมรดก แค่ไหนนะครับหรือว่าอย่างไรนะครับผมเราจะเห็นนะครับผมตามมาตราที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม คู่สมรสนะครับตามวรรคสองนะครับคู่สมรสนะครับ มีชีวิตอยู่นั้นเป็นทายาทโดยธรรมภายใต้บังคับมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับเราจะเห็นได้ว่าตามบทบัญญัติดังกล่าวนะครับคู่สมรสนะครับมีสิทธิ์อะไรบ้างครับจะมีการสอบถามเข้ามานะครับว่า ตนนั้นเป็นภริยาของผู้ตายนะครับว่าตนมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับผมวันนี้นะครับก็จะเป็นการให้ความรู้ความกระจ่างแก่ผู้ที่สอบถามเข้ามานะครับผม มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับกฎหมายกำหนดว่านี้อย่างนี้นะครับผมว่า ลำดับและส่วนส่วนแบ่งนะครับผมคู่สมรสที่ ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม ในการรับมรดกของผู้ตายนะครับผม อนุหนึ่งนะครับผม ถ้ามีทายาทตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าอนุหนึ่งนะครับยังมีชีวิตอยู่หรือมีผู้รับมรดกแทนที่ แล้วแต่กรณีนะครับผู้สมรสที่มีชีวิตอยู่มีสิทธิ์ได้รับเสมือนทายาทชั้นบุตรนะครับผม อ่าเราจะเห็นนะครับลูกมีสิทธิ์เช่นใดนะคู่สมรสก็มีสิทธิ์เช่นนั้นครับเหมือนสมมติว่ามีบ้านหลังนึงนะครับก็แบ่งคนคนละครึ่งนะครับผม หรือว่ามีทรัพย์มรดกอยู่ล้านนึงก็แบ่งคนละห้าแสนครับ อ่าเราจะเห็นนะครับผมตามตามอนุสองนะครับผมถ้ามีทายาทตามหนึ่งหกสองเก้านะครับผมอนุสามและทายาทนั้น ยังมีชีวิตอยู่หรือมีผู้รับมรดกแทนที่นะครับผม หรือถ้าไม่มีทายาทตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าก็คือไม่มีบุตรนะครับผมแล้วแต่กรณีนะครับผม แต่มีทายาทตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าอนุสองครับคู่สมรสนะครับผม ที่มีอยู่มีสิทธิได้รับมรดก กึ่งหนึ่งนะครับผม ก็คือครึ่งหนึ่งนะครับผมก็เปรียบเสมือนทายาทชั้นบุตรเหมือนกันครับ เรามาดูอนุสามนะครับถ้ามีทายาทตามหนึ่งหกสองสี่นะครับขอขออภัยนะครับหนึ่งหกสองเก้าอนุสี่นะครับผม หนึ่งหกสองเก้าอนุสี่นะครับก็ก็คือมีบิดามารดานะครับผมขออนุญาตครับมีพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกันนะครับผม หรือนะครับผม อนุหกนะครับคือ ลุงป้าน้าอานะครับผมและมีทายาทมีชีวิตอยู่หรือมีผู้รับมรดรับมรดกแทนที่นะครับผม หรือทายาทตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าอนุห้านะครับแล้วแต่กรณีทายาคู่สมรสนะครับหรือภริยานะครับผมมีสิทธิ์ได้รับมรดก สองในสามนะครับของทรัพย์กองมรดกของผู้ตายนะครับผมซึ่งตกทอดแก่ ภริยานะครับผมที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่เราเราเรียกภาษากฎหมายว่าคู่สมรสนะครับผม ตามอนุสี่นะครับ ถ้าไม่มีทายาทที่ระบุในมาตราที่หนึ่งหกสองเก้านะครับคือหมายความว่า ผู้ตายนั้นไม่มี ไม่มี ญาติไม่มีอะไรเลยนะครับคือสมมติว่าลูกตายหมดเลยครับผมตายกันหมดเลยคู่สมรสนะครับมีสิทธิ์ในการรับมรดกทั้งหมดนะครับโดยอาศัย อนุสี่แห่ง มาตราที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับผม อ่านะครับ อ่าเป็นการไขความกระจ่างให้เข้าไปนะครับเพราะเหตุนี้นะครับใครที่มีภรรยามีสามีนะครับผมแนะนำให้ถ้ามีทรัพย์มรดกมากๆแนะนำให้ไปจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านมีสิทธิ์ได้รับมรดกนะครับผมโดยอาศัยอำนาจแห่งกฎหมายดังกล่าวนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับ ขอกล่าวท่านว่านะครับ หากท่านนะครับไม่รับความเป็นธรรมนะครับผม มียังมีนะครับผมทางสภาทนายความของเรานะครับให้ความช่วยเหลือท่านฟรีนะครับผม โดยการให้การปรึกษาแก่ท่านนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ก็ขอ สวัสดีครับ